อันนี้คือเพลงเปิดตัวของผมนั่นเองนะครับ ใครชอบกด subscribe ใครไม่ชอบกดไลค์ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีเสก command block นะครับ แป๊บนึงโลกทำไมเป็นโอเค นี่ผมก็จะมาสอนวิธี เสก command block นะครับ ก็จะเป็นยังไงไปชมกันเลย ก่อนแรกนะครับ เราต้องมี Minecraft Pocket Edition เวอร์ชันใหม่ล่าสุดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมโดนมากเลย ไม่ใช่โดนนะ ไม่ใช่ <coughs> แล้วก็จะมารีวิว เวอร์ชันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้ยหิ่งห้อยเข้าบ้าน ก็จะมารีวิวเตียง มีหลากหลายสีนะครับ แล้วมันก็จะเด้งด้วย เนี่ยดูสังเกตทุกคน เนี่ยมันจะเด้ง นะครับ แล้วก็ มีไข่อันนี้อีกด้วย ไข่ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ใหม่ก็จะเป็น ไอตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเทพเจ้าเซพูอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันไม่ใช่เทพเจ้าเซพูหรอก เนี่ย ตัวเล็กกระจิตเลย แล้วก็ slime block โอเค เอ้ย ไม่ใช่ slime block sugar sugar มัน แล้วก็อันนี้มันก็จะเพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับ มันจะเป็นที่คืนชีพ นะครับ โอเคเรามาดูด้าน ที่เก็บของกันเลยนะครับ มันจะเป็นที่เก็บของแบบ shulker นะครับ มีหลากหลายสีเลย เอาแค่นี้พอนะครับ นี่นะครับ วางไปเลย นี่มันจะสามารถเก็บได้ด้วยนะครับ โอเค เรามาดู ในส่วน ด้าน พื้นใหม่กันนะครับ มีหลากหลายสี ให้เลือกมากมาย โอเค นี่ เนี่ยมันจะเป็นลายนะครับ อะไรบางอย่าง แล้วก็อันนี้อีก โอ้ลายนี้เท่แฮะ อ๋อผมคิดออกแล้ว แบบนี้ไงทุกคน มันผิดด้านแฮะ โอเค ช่างมันเถอะนะครับ ก็ มันเป็นหลายๆสีด้วยกันเลยนะครับ มันจะ เสียงเดินมันจะแรงขึ้น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแหลกมากกระตุกกระตุกอุ๊ยเจอหมู่บ้าน โอเคนะครับ เรามาดูส่วนของการเสกคอมมานด์บล็อกกันเลย นะครับ ให้เข้ามาที่คำสั่งก่อนนะครับ แล้วกดทับ give เว้นวรรค dot p เว้นวรรค comm แล้วก็ a n d a n d แล้วก็ขีด แล้วก็ b แล้วก็ l o c แล้วก็ k นะครับ โอเคนะครับ ก็ผมจะให้เวลาในการเขียนนะครับ เอาไปเขียนเลยนะครับ จดไว้ครับ จะนับแล้วนะ 3 2 1 โอเค เสก พอเสกแล้วใช่ไหมครับ มันจะอยู่บนมือเราเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเค จบไปแล้ว <coughs> ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรเพิ่มอีกแล้วใช่ไหม โอเค บาย อะไรนะ